สวัสดีค่ะ พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันและดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมศิลสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ เมื่อเร็วๆนี้ตำรวจจางฮั่วสืบสวนพบว่ากลุ่มมิจฉาชีพได้จ้างแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายมาเป็นคนขับรถ จากนั้นใช้บัญชีที่ต่างประเทศของพวกเขาเป็นช่องทางฟอกเงิน ล่าสุดจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ ห้า คน เจ้าหน้าที่ตำรวจพังประตูเข้าไปเพื่อจับกุมแก๊งมิจฉาชีพต้มตุ๋นพบซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ หนึ่งในนั้นเป็นแรงงานต่างชาติ
辛苦了，拢辛苦了，蹲下来，出来蹲下，蹲下去，蹲下去，都蹲下去，蹲下去，手不要乱动。
เมื่อเร็วๆนี้ตำรวจจางฮั่วสืบสวนคดีต้มตุ๋นทางอินเทอร์เน็ต และพบว่ากลุ่มมิจฉาชีพนำโดยชายแซ่เฉินได้ว่าจ้างแรงงานต่างชาติที่หลบหนีมาเป็นคนขับรถ ใช้บัญชีต่างประเทศของแรงงานต่างชาติเป็นช่องทางการฟอกเงิน ตำรวจดักอยู่ที่อาคารแห่งหนึ่งในซีหู จนพบแรงงานต่างชาติที่ทำหน้าที่ขับรถ ลงมารับอาหารจากไรเดอร์ จึงกรูเข้าจับกุม ตำรวจพบว่าผู้ต้องหาสองรายเคยก่อคดีฉ้อโกง โกงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ รวมทั้งโทรศัพท์มือถือ บัตร เอ ที เอ็ม ปืนอัดลมและอื่นๆ เจ้าหน้าที่ส่งตัวผู้ต้องหาทั้งห้ารายไปยังสำนักงานอัยการเขตเพื่อดำเนินคดีต่อไป ที่เขตรุ่ยซุยเมืองฮัวเหลียนพบสายรุ้งสีขาวปรากฏเหนือไร่ชา กรมอุตุนิยมวิทยาอธิบายว่ารุ้งกินน้ำลักษณะสีขาวนี้เรียกว่ารุ้งหมอก ซึ่งมักจะปรากฏในพื้นที่ภูเขาสูง ที่เห็นเป็นสีขาวเกิดจากการหักเหของแสงแดด
白色彩虹
คนส่งหนังสือพิมพ์กล่าวว่าเมื่อเช้าวานนี้ผ่านอู่เฮ่อเขตรุ่ยซุย
太美了。
เห็นรุ้งสีขาวเหนือไร่ชา เขาจึงถ่ายภาพเก็บไว้
我送报三十五年了，真的是很少见，而且今天又是二十四节气的大雪，看到彩白色彩虹真的很幸运。
จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา รุ้งสีขาวหรือรุ้งหมอก เกิดจากละอองไอน้ำในอากาศที่เล็กกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร อยู่ในตำแหน่งที่แสงแดดสาดมาจากด้านหลัง โดยปกติแล้วจะสะท้อนเป็นสีขาว รุ้งหมอกมักจะปรากฏในพื้นที่ภูเขาสูง ในช่วงแสงแดดแรกตอนเช้าตรู่ ซึ่งขึ้นกับสภาพอากาศและการสะท้อนของแสงแดด โดยปกติแล้วเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า หากมีหมอกก็จะมีโอกาสเห็นได้ดีกว่า เมื่อวานนี้ TSMC จัดพิธีติดตั้งอุปกรณ์โรงงานผลิตชิปแห่งใหม่ที่รัฐแอริโซนา ทั่วโลกจับตาสหรัฐกลับมาครองตำแหน่งผู้นำในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อีกครั้ง ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญกังวลว่าการย้ายเทคโนโลยีขั้นสูงของ TSMC ไปยังสหรัฐจะทำให้ข้อได้เปรียบของไต้หวันลดลง พิธีติดตั้งอุปกรณ์โรงงานผลิตชิปแห่งใหม่ของ ที เอส เอ็ม ซี ที่รัฐแอริโซนาได้รับความสนใจจากสื่อทั่วโลก ที เอส เอ็ม ซี กล่าวว่าโรงงานแห่งใหม่เดิมจะใช้เทคโนโลยีผลิตชิป ห้า นาโนเมตร เปลี่ยนเป็นขนาด สาม นาโนเมตร หลายฝ่ายกังวลว่าหากไต้หวันไม่มีขุนเขาผู้พิทักษ์แล้ว จะทำให้ข้อได้เปรียบของไต้หวันลดลง
呃，对台积电来讲，呃，know how 专利是它最重要的保护哈。从这么久以来可以知道，这个是绝对没有问题。
ที เอส เอ็ม ซี วางแผนผลิตชิปในระยะแรกปี สองพันยี่สิบสี่ ผลิตชิปขนาด สี่ นาโนเมตร ระยะที่ สอง ปี สองพันยี่สิบหก ผลิตชิปขนาด สาม นาโนเมตร ใช้งบลงทุนทั้งหมด สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไต้หวันเริ่มทดลองผลิตชิปขนาด สาม นาโนเมตรแล้ว ส่วนชิปขนาด สอง และ หนึ่ง นาโนเมตร ก็มีการวางแผนผลิตเช่นกัน อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญกังวล ปัญหาการย้ายห่วงโซ่อุปทานทั้งต้นน้ำและปลายน้ำของ ที เอส เอ็ม ซี ไปยังสหรัฐอเมริกาอาจส่งผลต่อต้นทุนการผลิต
不是把台积电大联盟一起带过去，就是把台积电的所有的供应链的秘密，通通都一碗端给美国的意思啊。
นักวิชาการบางคนเชื่อว่าการกระจายการผลิตไปยังสหรัฐนั้นเป็นการกระจายความเสี่ยง แม้ว่าต้นทุนสูง และยังสอดคล้องกับกฎหมาย Chip Act ที่ส่งเสริมการตั้งโรงงานผลิตชิปในอเมริกา รากฐานการผลิตในไต้หวันก็ยังคงอยู่ ในระยะสั้นอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันยังคงมีความได้เปรียบอยู่ขอบคุณที่รับชม PTS โฟกัสไต้หวันในวันนี้ จากกันด้วยภาพเหยี่ยวที่เบดูอิน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ